ລົດທົ່ວທີບ ປາດໂທ້ ฟ้าสว่าง
อืม
งาม กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ มาพบพ้อกับ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคย คลิปนี้ พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตามถนนหนทางเมืองไทยประเทศไทย ตอนนี้พวกก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไสเดี๋ยว สิไปเบิ่งนำกันว่า เรากำลังเดินทางไปไสน้อนี่
อืม
นี่ เมื่อกี้อะสวย โอ้เห็นภู ป๊าด
นี่โรงงานปูนซีเมนต์ไทย
โอ้อันใดอันใด
ข้างหน้าเนี่ย
ทางหน้านี่หวะ
ใช่ นี่คือถนนมิตรภาพมุ่งสู่ภาคอีสาน
อันนี้คือถนนมิตรภาพ
ใช่
มุ่งสู่ภาคอีสาน
แยกมาจากสระบุรีจากกรุงเทพมาสระบุรีเป็นถนนพหลโยธินหมายเลข1
โอ้
นี่คือถนนหมายเลข2
อันนี้ถนนหมายเลข2
ใช่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2
ว้า
ประตูสู่ภาคอีสานเนี่ยวิ่งไปจนถึงหนองคายถนนมิตรภาพ
บ่คิดบ่ฝันว่าภาคอีสานจะมีภูดอยแบบ
อืม
อันนี้ มีเขาอ่ะเขาเรียกว่าเขาใช่ไหมคะ
ใช่
ภาค ถ้าภาคอีสานเขาจะเรียก อะไรไม่รู้
ภู
ภูเหรอคะ
ใช่
อ๋อ อันนี้
กำลังจะขึ้นเขาทับกวาง
กำลังจะขึ้นเขาทับกวาง
เนี่ยนครราชสีมาตรงไป
นครราชสีมา
อันนี้ปูนซีเมนต์นครหลวงโรงงานปูนซีเมนต์นครหลวง
อ๋อปูนซีเมนต์นครหลวง โรงงาน2เนาะ
ใช่มันมีหลายมีอยู่ทั่วทุกภาคแหละ นครหลวง
อ๋อ ถนน บริษัท เขาเอิ้นว่า ทางยูเทิร์นมันบ่แท็กซี่จือ
สะพานกลับรถ
สะพานกลับรถโอ้ยเนาะอยู่ไทยบักโดด
อืม
ๆบางเทื่อก็มาอยู่แบบ เว้าอันเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็บ่จื่อปานใด
อืม
โอ้ทางนี้บริษัทอินทรี ขนาดผนังยังแบบ
นี่ก็ข้างหน้าก็โรงปูนอีก
แต้มงาม
TPI
ทางหน้าที่เราจะไปนี่บ่
น่าเห็นควันขึ้นมัน
อ๋ อ๋อนั่นเขาเอิ้นว่าโรงปูน
TPI
อ๋อ อยู่เมืองไทยเนาะ อยากถามเด้เนาะ การเดินทางอยู่เมืองไทยนี่รู้สึกว่าเป็นแนวใด ในนามที่เป็นคนไทยอะ
ก็สะดวกอยู่นะ
สะดวกเนาะ
อืม
อ๋อ
ใช่
โอ้โฮนี่
หลวงพ่อใหญ่หน้ายาว
อันนี้เหรอ อันนี้พระพุทธรูป
ใช่ พระพุทธรูปเขาปั้น เห็นตั้งแต่เด็กแล้วอันเนี้ย
ทุกคน ได้จักปีซั้นน่ะ
น่าจะนานแล้วแหละ
ตะเว็นก็ยังบ่ออกเทื่อ
แม่โรงงานปูนซีเมนต์ TPI
อ๋อ
นี่กำลังจะขึ้นเขาซิกแซก
เขาเอิ้นว่าเขาซิกแซก
ไม่รู้ แต่มันเขียนว่าทางโค้งซิกแซก
อ๋อ
นี่โรงปูนโน่น
ป๊าดอันนี้โรงงาน
TPI
ใหญ่สุดเนาะ อันนี้ใหญ่สุดของประเทศไทยบ่
ของ ไม่ของไอ้นั่นใหญ่กว่า ของ ปูนซีเมนต์ไทยใหญ่กว่า
อ๋อปูนซีเมนต์
SCG อันนี้ TPI คนละเจ้าของ
โอ้โฮคุณ
พระพุทธรูปบนยอดเขา
ถ้าขึ้นไปอยู่บนหั้น
อืม
เบิ่งลงมาเนาะก็สิเห็นวิวงามสุดแล้วเนาะ
ใช่
อ๋อ โอ้โฮ อันนี้ก็ถนนลอยฟ้า อ้าวปิ้นหน้าทางไปทางพู้นทางพู้นก็มีทางบ่
หันหน้าไปทางประเทศอินเดียไง
อ้าว
พระพุทธเจ้า หันไปหาพระพุทธเจ้า
เออทอันทางนี้ติดประเทศอินเดียน่ะ
ไม่ใช่หันไปทางทิศที่
ที่มีประเทศอินเดีย
อิน ใช่
อ๋อ อืมนี่แหละบ่มีความรู้ต้องซอก ซอกมานำคนที่มีความรู้หน่อยหนึ่งจะได้
ขึ้นฟ้า
ที่ว่าเขาเจ้ารู้เนาะ ได้ถาม อันนั้นเดินทางปลอดภัยโอ้เกือบอ่านบ่ออก
นี่จะขึ้นเขาไปมวกเหล็กแล้ว
เออ อิหยังเกาะมวกเหล็ก
มวกเหล็กแล้วก็ปากช่อง
ปากช่องนี่เหมือนชื่อทางฝั่งลาวเลยเนาะ
ช่องเขาไงช่องเขาเมื่อก่อนเขาจะขึ้นไปภาคอีสานเขาขึ้นช่องเขาปากช่อง
อ๋อปากช่องคิดว่า
ช่องเขามันจะชนกันนะแล้วมันจะมีทาง
ปาก
ให้ขึ้นได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปข้างบน
อ๋อ คิดว่าปากช่องประเทศลาว
สายจะอยู่ประเทศลาวขับรถเลนนี้
อ๋อเนาะ เอ้า
<laughs> มอไซค์คันเมื่อกี้อะ
แม่นเนาะ อ้ายก็สังเกตเห็น เมื่อกี้บ่เบิ่งดีนำอ้ายบ่บอกก็บ่ฮู้ได้ อ๋อ
ต่อไป มอเตอร์เวย์เสร็จเราก็จะไม่วิ่งเส้นนี้แล้วเราจะวิ่งมอเตอร์เวย์
อ๋อ เขายังมีมอเตอร์เวย์อีกเนาะ
มีอยู่อีกทางโน้นเดี๋ยวจะเจอทางขึ้นมอเตอร์เวย์แต่มันยังไม่เสร็จ
อ๋อ
มันเสร็จแค่ปากช่องไปโคราชเดี๋ยวก็วิ่ง
คือตอนนี้สรุปรวมแล้วว่าเราเดินทางมาทางโคราชเนาะ
ใช่
วัดคำชะโนด ถ้าไปฮอดนี่จิประมาณจักโมงเนาะจึงจะฮอดเนาะ
9 ชั่วโมงนั่นแหละมันเกือบถึงหนองคายแล้ว
อ๋อเกือบฮอดฝั่งลาวเนาะเบิ่งตาม
ใช่จังหวัดอุดรธานี
Google ปาดอันนี้รถ เจ้าหน้าที่บ่
ไม่ใช่คนรักชาติรักธงชาติ
อ๋อ อ้าวทางลุ่มพุ่นก็แม่นเด้เส้นทางเมื่อกี้ข้อยคิดว่าแม่นอันแต่
อืม อะไร
ทางที่เรามานี่เขาปลูกต้นไม้นี่เนาะ ร่มบ่เห็นนี่เดี๋ยวนี้เห็นแล้วนี่
ต้นไม้ไม่ต้องปลูกหรอกมันขึ้นเองปล่อยมันไว้มัน
อ๋อ แสดงว่า
มี ยนต์ด้วยเห็นไหมนั่น
โอ้ บ่เห็นมันอยู่ฝั่งพุ่น
เป็น ไอ้ที่มาเที่ยวเขา ฟาร์มโคนม นี่ทางขึ้นมอเตอร์เวย์เห็นไหม
อ๋ออันนี้เนาะ
ใช่
อันนี้คือทางขึ้นมอเตอร์เวย์
แต่เขายังทำสร้างไม่เสร็จ
ถ้าเขาแล้วแล้วก็มัน
อืม
แล่นมอเตอร์เวย์นี่ก็ฮอดไวเนาะ
ใช่
อ้าวคือว่าเกี่ยวกันนี่มันมีสองอันสองเส้น
ก็มีทางขึ้นทางลงไง
เนาะ
จะลงมอเตอร์เวย์ก็วิ่งมาลงนี่ ก็มาจากมอเตอร์เวย์ก็มาลง
อ๋อ เป็นแนวนั้นไปทุกคน อ๋อประเทศไทย อ๋อลงบ่อนนี้เนาะ
อืม
อันนี้ตอนนี้เราอยู่อำเภอหยังเนาะนี่
ตอนนี้เข้ามวกเหล็กแล้ว
บ่แม่นอำเภอได้เนาะจังหวัด
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
อ๋อ มี เขาเอิ้นว่าอิหยัง สนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุด
ศูนย์ฝึกกีฬา
บ่แม่น สนามกีฬาแข่งรถหรือว่าแนวใดที่ใหญ่ที่สุดที่บุรีรัมย์อ่ะ
ไม่ใช่ ฝึก
มีบ่
อ๋อมีทั้งแข่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ สนามฟุตบอล
อ๋อ อ๋อเนาะอยู่ภาคอีสาน บ่แม่นยังบ่แม่นภาคอีสานเทื่อบ่นี่
อันนี้ ยังอยู่ภาคกลางอยู่สระบุรีเดี๋ยวจะเข้าปากช่องก็ภาคอีสานแล้ว
อ๋อ จะได้ไปเห็นภาคอีสานแล้วทุกคน
อืม
ว่าเป็นแนวใดแต่เคยไปอุบลเคยไปอุบลก็ภาคอีสานเนาะ
ใช่
อุบลภาคอีสานแต่ว่า
เขาเรียกอีสานใต้
มันเป็น อีสานใต้
ใช่ ถ้าหนองคายก็อีสานเหนือ
บ่คิด บ่คิดบ่ฝันเลยว่า ภาคกลางจะมี ภูเขานี่
ก็มันจะกั้นภาคกลางกับภาคอีสานไงภูเขาเนี่ย
อ๋อเป็นแนวนั้นไปนี่ทางซ้ายมือก็มีทางหน้านี่ก็มี ภูเขา หน่วยภู พูนทางหน้าพุ่นก็มี หน่วยภู
มันก็ไปถึงเขาใหญ่นั่นแหละมันเป็นเทือกเขาเดียวกัน
เนาะ
อืม
มีเขาใหญ่คำว่าเขาใหญ่นี่คือเป็นภูดอยแม่นบ่
เขา เป็นภูเขาเป็นอุทยานแห่งชาติ
อ๋อ ถนนหนทางนี่ถือว่าโอ้โห ไปทางใด ถือว่าสะดวกสบายเนาะไปทุกเส้นทุกสายเลยถนนเมืองไทย
แถวนี้เขาก็จะมีฟาร์มโคนม
ทาง โอ้ฟาร์ม
อีก
โคนม
เดี๋ยวก็จะถึงฟาร์มโชคชัย
อ๋อ หนึ่งเลนสอง
เขาจะชาวบ้านเขาจะเลี้ยง วัวนมอ่ะเอานมไปขาย
อ๋อ
เพราะว่าเห็นไหมหญ้ามันเยอะเห็นไหมมัน มีอาหารให้มันกินเยอะ
อ๋อ หน่อหญ้าก็หลายๆเขียวงาม
อืม
อันนี้ก็ทาง
แต่เขาไม่เอาพวกนี้มันกินหรอกเขาปลูกหญ้า
อ๋อ
ปลูกหญ้าให้มันกิน
ปากช่องนครราชสีมาอ๋อ โอ้หน่วยภูหันงามเด้
อืม
แต่ว่าอยู่ในกล้องนี่บ่เห็นดีบ่แจ้ง ตะเวนกำลังสิขึ้นทุกคน กลับมาทางลาว กลับทางลาว ออกไปทางเวียงจันทน์พุ่นแหละเนาะ
ใช่ วิ่งไปก็ไปถึงด่านนั่นแหละหนองคายนั่นแหละ
อ๋อ ป๊าดหน่วยภูนี่งามแท้เป็นบักเป็นบักไว้เนาะ
ครับ
อ๋อ อุ้ย
ภูเขาหินปูน
คำว่าหินปูนนี่มันมีหินปูนบ่หินปูนหั่น
นั่นแหละที่เขามาทำปูนซีเมนต์นั่นแหละ
โอ้แสดงว่า เขาเอา
ถ้าภูเขาตรงนั้นหมดก็มาเอาแถวนี้ไปทำอีก
มาตั้ง อ๋อ ปาดโทษแสดงว่า ประเทศไทยนี่มี ทรัพยากรแบบ แร่ธาตุเนาะ
ใช่
หลาย เขาเอิ้นว่า หินปูน
ภูเขาหินปูน
ภูเขาหินปูน อ๋อทุกคนเนาะ นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครราชสีมา
ประตูสู่ภาคอีสาน
ประตูสู่ภาคอีสาน
ใช่
อ๋อ อันนี้ นครราชสีมาแล้วบอกค่ะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวเลยนี้ขึ้นไปบนภูเขาก็ อำเภอกลางดง จังหวัดอำเภอไอ้ยจังหวัดตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ ตกใจคิดว่าอำเภอหางดงเชียงใหม่ เพราะว่า อำเภอหางดงอยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็มี
นี่แหละ
ที่เป็นเจ้าหญิงลาวอยู่บ้านเจ้าหญิงลาว
นี่แหละอันนี้ขึ้นเขาที่ชันที่สุด
อันนี้นะ
ภาคอีสาน ใช่ทางรถนะมันขึ้น
โอ้ อันนี้ชันที่สุดไปเบิ่งอยู่บ้าน
เกือบ 7 กิโล
ไปเบิ่งบ้านครูอ้อพุ่น <laughs> ทุกคน
อืม
โอ้ตั้งแต่ มาเที่ยวไทยนี่ภาคกลางภาคอีสานนี่ฮะก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ
หมายถึงว่าถนนไอ้มิตรภาพช่วงเนี้ยอันนี้ชันที่สุดเดี๋ยวมันก็จะไม่ชันแล้ว
อ๋อ
ต่อไปก็จะถึง
<laughs>
ฟาร์มโชคชัยก่อนจะถึงมันจะถึงกลางดงเขาขายผลไม้ขายน้อยนา
อ๋อ
อืม
อยากให้ไปเห็น
เขาก็มาแวะซื้อไปฝากญาติพี่น้องที่มาจาก ถ้าจะกลับกรุงเทพอะ
อ๋อ
แวะซื้อมันจะมีร้านค้าเยอะ
ไปฝากญาติพี่น้องสิเนาะ
ใช่มีผลไม้มีแหนมมี อะไรโคราชอะ
อ๋อ ที่โคราช
ของ
ของฝาก
ไอของฝากจากโคราชไง
ของฝากจากโคราช
ใช่
แสดงว่าตอนนี้เราอยู่โคราชแล้วเนาะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวเลยไปตรงนี้อยู่กลางดงอยู่ไอ้ยอยู่มวกเหล็กอยู่
มวกเหล็ก สระบุรี
ใช่
อ๋อ
มวกเหล็กแล้วก็กลางดง กลางดงแล้วก็ปากช่อง
อืม
ปากช่องแล้วก็สีคิ้ว
สไตล์ สไตล์เฮือนแถวนี้คล้ายๆคือสไตล์เฮือน
ประเทศลาว
แถว ใช่ คล้ายๆคือสไตล์เฮือนอยู่ประเทศลาว
มันก็เหมือนกันนั่นแหละประเทศมันติดกัน
แบบเฮือน อ๋อ ตาสะออนนั้น ภูอิหยังก็
อืม
ภูหินปูนนั่นป๊าดหลายแท้หลายว่าแล้วก็อั่น
อืม
ทางฝั่งไทยนี้เขา แบบมักสร้างอิหยังเขาเอิ้นว่าพระพุทธรูปแล้วไปสร้างอยู่บนเขาบนภู
เดี๋ยวนี้สร้างไม่ได้แล้วมันเป็น ไออุดเป็นของหลวงไงมันขึ้นไปก็ถือว่าบุกรุก
อ๋อหั้นทางพุ่นก็มี พระพุทธรูปสีขาว
เมื่อก่อนก็ ทำได้ไงเดี๋ยวนี้เขาเข้มงวดแล้ว
คือบ่ให้เฮ็ดค่ะ
ไม่ให้วัดไม่ให้อะไรขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าอยู่ ที่เห็นนะคือเขาอยู่มาก่อนนานแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาสงวนอนุรักษ์ไว้เป็นป่าเป็นอะไร
อ๋ออันนี้เนาะ
ประชาชนไม่มีสิทธิ์
ความงามของเมืองไทย
ไม้ของมวกเหล็ก
อันนี้บ่อนเขาขาย หมากไม้เนาะ
ใช่
ถ้าผู้ใดกลับบ้านแล้วมาแวะซื้อ หมากไม้อยู่แถวนี้แม่นบ่
ใช่แต่มันก็แพงมันไปซื้อที่อื่นมาขายเหมือนกันไงมันไม่ใช่เมื่อก่อนน่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนน่ะมันจะเป็นผลไม้ของที่นี่เขาปลูกเองเลยชาวบ้านเขาปลูก
อ๋อแล้วก็มีตลาดแบบขายแบบนั้น
ใช่เอามาขายมันก็ไปรับมาจากที่อื่นมันก็แพงกว่าตลาดอีก
แต่เดี๋ยวนี้หั้นมันบ่มีแล้วเขาก็เลยเอา เขาก็ไปเอา อ๋อ เขาก็ไปเอาบ่อนอื่นมาขาย
ใช่ไปเอามาจากจันทบุรีจากใต้จาก
เพื่อว่าสิบ่ให้ตลาดนั้นเงียบเหงาว่าซั่นซะเนาะ
ใช่ ขายตลอดปี
อ๋อ
ขายได้ทั้งปี
แต่ว่าอั่น เอ้าแล้วเป็นหยังอยู่เขตนี้เขาคือบ่ปลูกซั้น
เขาเอาไปทำรีสอร์ททำอะไรหมดแล้วที่ดินอ่ะ
อ๋อ
ก็มันวิวมันสวยไงคนก็รวยเขาก็มาซื้อ
อ๋ออันนี้เป็นเหตุผล
ทำ คนรวยมันก็มาทำสวนทำฟาร์มของมัน
อ๋อ
ชาวบ้านก็ไม่ค่อยเหลือแล้ว
พูดโอ้ โอ้
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นฟาร์มโชคชัย ต่อไปก็จะเป็นปากช่องมีทางขึ้นเขาใหญ่แล้วก็จะเป็นอ่างเก็บ น้ำลำตะคอง
อ๋อ
หรือว่าเขื่อนลำตะคองแหละแล้วก็จะมีมอเตอร์เวย์ ที่มันมีเสาสูงๆขึ้นมา สวยๆแล้วก็จะมีกังหันลม ซึ่งเป็นที่ผลิตไฟฟ้า อยู่บนยอดเขา
ถ้ากังหันลมอะถ้าเราถ่ายคลิปแบบนี้ได้ไหม
ได้
อ๋อ
แล้วก็บนยอดเขาก็จะมีอ่างเก็บน้ำ เป็นไฟฟ้าพลังน้ำสูบกลับ เวลาไฟมันใช้เยอะเขาก็จะ ปล่อยน้ำลงมาพอใช้ไฟน้อยเขาก็สูบขึ้นไปคืน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปดู นี่คือฟาร์มโชคชัยอยู่ทางขวามือ
อ๋อ
ที่เขามาเที่ยวกัน มากินอาหารมันจะกว้างไปทางนู้นอ่ะเป็นหมื่นไร่นั่นแหละ
เป็นรีสอร์ท
เป็นฟาร์มแล้วก็เป็นรีสอร์ท
อ๋อโชคชัย
ให้คนมาพักมาเที่ยวแล้วเขาก็ ทำวัวเนื้อวัวนมอะไร
อ๋อ
นี่ไงเป็นที่ให้คนมาพัก
ทางขวา
เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนกรุงเทพก็จะมาพัก
อ๋อ
เนี่ยของเขาทั้งนั้นแหละเข้าไปข้างใน ต่อไปก็จะถึงปากช่องเป็นทางขึ้นแล้วก็ทางเข้าไป เขาใหญ่ แล้วเลยปากช่องไปก็จะเป็นเขื่อนลำตะคอง
อ๋อที่เขา ไปฮิตกันพากันไปเที่ยวนั่นที่เขาใหญ่เขาใหญ่นะใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
ที่ไปดูสัตว์ดูช้างดูอะไรอ่ะ มันก็ทะลุไปวังน้ำเขียวไปนู่นแหละไปปราจีนอะไรได้ตรงนู้นเส้นนู้น
อ๋อ อ๋อ
ส่วนเส้นนี้ก็จะวิ่งไปจนถึงประเทศลาวนั่นแหละมันไปพ้นโคราชมันก็ไปขอนแก่นอุดร
อ๋อ
หนองคาย แล้วก็ถึงด่าน หนองคายนั่นแหละเส้นเนี้ย
อ๋อ
แต่มันก็แยกไปอุบลได้อีก แยกไปทางยโสธรอะไรชัยภูมิได้หมดแหละ
อ๋อถนนเส้นนี้ใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนมันจะมีเส้นนี้เส้นเดียวเป็นเส้นหลักขึ้นภาคอีสานน่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ก็จะมีฟาร์มกังหันลมอยู่บนยอดเขา ยอดเขาที่ขวางอยู่ข้างหน้าน่ะ
เนาะ
อืม
ท้ายใดเนาะ
ได้
โอ้บ่เคยเห็นกังหันลม
นั่น เราจะไปยังไงเนี่ยมันขวางทางอยู่เห็นไหมภูเขาอ่ะ
อ๋อ
มันขวางทางเราอยู่นั่นน่ะเราจะไปยังไง
เดี๋ยวคลิปนี้
<laughs>
จะจบไปสำนี้ก่อนฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางพ่อทางครัวได้เด้อเดี๋ยว ถ้าว่าท้ายใดกังหันลมก็จะถ่ายเป็นคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย